สวัสดีชาว Nemo ทุกคนตอนนี้เราอยู่ในเกม Roblox นะครับผมใน map Granny Chapter ที่สองนะครับผมตอนนี้เราก็จะมาหนีจากพวกมันรู้สึกว่าใน chapter นี้จะมีทั้งหมดสองตัวนะ ก็มา เราจะลุยกันเลยเอ้าตัวผมเป็นไร โอ้นึกว่าตัวเป็นไรเรามาลุยกันเลยดีกว่านะครับผมเอ่อก่อนอื่นผมว่าเราควรจะหาอะไรสักอย่าง จะเพิ่งขึ้นไปดีกว่าเพราะว่าถ้าจำไม่ผิดมันจะมี อะไรวะเนี่ย ประตูฆ่าคน โอเคเราต้องลงไปข้างล่าง ซึ่งโอ้โหตัวอะไรก็ไม่รู้ข้างล่างไม่มีของเลยอ่ะ โอเคผมอยากจะหนีมันมีเฮลิคอปเตอร์มั้งถ้าจำไม่ผิดผมอยากหนีทางเฮลิคอปเตอร์มากกว่านะ คือแบบมันเท่นะผมหนีทางอื่นมันไม่ค่อยเท่เท่าเฮลิคอปเตอร์ รู้สึกว่าเฮลิคอปเตอร์มันจะหนียากมากๆเลยนะ พยายามหาของนะแต่ว่าไม่เจอ ไปแล้ว เห็นปุ๊บผม เห็นปุ๊บผมวิ่งผมไม่รู้จะวิ่งไปไหน สองทางอุ้ยเอาละผมต้องล่อมันมาข้างล่างว่ะ ล่อมันมาล่อมันลงมาเพื่อน มาดิ เพื่อนล่อมันดิเพื่อน มันมาแล้ว ขี่มันลงมาข้างล่างแล้ว เราขึ้นไปข้างบนดีกว่า ตอนนี้ผมต้องขึ้นไป ล่อมันลงมาก่อน ล่อมันลงมาให้หมด มันจะได้ง่ายต่อการเล่นของเราแล้ว โอเคผมว่า ถึงเวลาที่เราจะต้องขึ้นไปแล้วโอเคผมนะผมน่าจะผมผมน่าจะถึงจุดที่ปลอดภัย ตอนนี้เราต้องรีบหาของเนี่ยผมไม่มีอะไรเลยหรอ อุ้ย บ้าเอ้ยโดนกับดัก เอื้อ เจ็บขาชะมัดเลย มีเนื้อด้วยกินได้ไหมเนี่ย มีอะไรตู้ไหม โอเคไม่มีอะไรเลยแถวนี้ โอ้นี่นี่มี special key หรือเปล่าทำไมเข้าไม่ได้วะ ติดแผ่นไม้นะผมดันไป ดันแผ่นไม้ไป ปาร์ค ฟิวก่อน แอนวิว special key ถอยจะเก็บของเพื่อน โอเคไปลงไปทางนี้ โอเคได้ของมาพอสมควรในนี้มีไหม มี door lock special key เราอยู่ไหน เฮ้ย โอเคโอเค มันน่าจะไม่เห็นเราหรอกโอเคเราได้ คู่มือเฮลิคอปเตอร์แล้วนะ พร้อมที่จะ
I see you.
มันเห็นผม มันเห็นผม เราต้องหาอาวุธว่ะ ทางนี้ไม่ได้ไปเลย โดดลงไป ขี่มาอย่างนี้ในน้ำมี ตัวอะไรไม่รู้นะผมต้องระวังมากๆเฮ้ยเจอ stun gun โอเค stun stun น้ำหมดแล้วเอาเนื้อให้มันแดก แล้วเราก็ ทำการเซตย่อสูตรต่อซี่มอใส่ไข่มัน โอเคได้พิษล็อกมา ผมต้องไปเอากุญแจจากไอ ตัวที่มันตัวผู้ชายนะผมฆาตกรตัวผู้ชาย คุณปู่คุณปู่ เราหามันก่อนนะ อยู่ไหน ฉันได้ยินเสียงแก ไหนก็ไหนๆมานี่แล้ว ขอเปิดอันนี้ซะหน่อย ลงไปข้างล่าง ลงล่างเปล่า มันเจอมันแล้ว ใช่ไหม เฮ้ยบ้าเอ้ย เผลอไปเหยียบกับดัก มันอยู่ด้วยกันสองตัวเลยเหรอ ผมต้องเอากุญแจจากมัน กุญแจจากมันอยู่ไหน โอเค อย่างอื่นช่างมันนะผมเราขึ้นไปข้างบนดีกว่า ต้องจริงๆอยากได้สตันกันไว้ป้องกันตัวสักหน่อยครับผม เก็บภาพสตันกัน ถอยเพื่อนเราจะเอาสตันกัน ถอยไปถอยไปถอยไปชีวิตกู ไปขึ้นไปด้านบนนะผม น่าอยู่ด้านบนนะพวกมัน เราจะหนีทางเฮลิคอปเตอร์ นั้นเราต้องมีเฮลิคอปเตอร์ key นี่มีอะไร ไม่มี โอ้โห มีโบ๊ท เปิดไฟซะหน่อย โอเค มี crowbar ทุกคน ดูมันล็อกอยู่ โอ้เจอกุญแจเรือ ผมต้องเปิดห้องนี้ให้ได้นะ แต่ว่าเราไม่มีที่ตัดอะสิ ว้าวุ่นกันเลยทีนี้ โดดไปตายไหมเนี่ย โอเค ขึ้นไปได้ ขึ้นไปดิ ขึ้นดิ เออ น่าจะได้รูปภาพครบ มันน่าจะเปิดได้แล้ว โอเค เราเจอ ต้องยิง มา ปัง ปัง เราต้องมี เราต้องเอาฟิวมาใส่ ซึ่งมันน่าจะอยู่ ข้างล่าง สักที่ พัดก่อน นี่เจอเทป ฟิวอ่ะ ตัวบั๊ก ฟิวไหนวะ จำไม่ผิด มันก็น่าจะอยู่แถวนี้ เอ้ย นี่ไง เราจะเป็นต้องเปิดยังไงก็ไหนๆแล้ว ขอปืนลูกซองละกัน มา ช็อตกัน ยิง อะไรอาฮะอะไรอาฮะอะไร เล่นผิดคนแล้วน้อง โอเค อืมยิงมันอีกรอบ โอเคกระสุนหมดครับผม ช่างมัน เราจะต้องหนีทางเฮลิคอปเตอร์ เดี๋ยววะ โอเคเดินได้แล้ว โอเคเราได้ระเบิดมาลูกหนึ่ง ได้ระเบิดมาลูกหนึ่ง ใช้เทปนะผม พัน พัน พันเขาเรียกว่าพันอะไรวะ ตอนนี้เรายังไปไม่ได้เฮลิคอปเตอร์มัน ยังไม่มีน้ำมันเหรอ ตอนนี้เรามีระเบิดป้องกันตัว นี่ลูกซองกระสุน รู้สึกว่าเหมือนผมจะเห็นน้ำมันอยู่แถวนี้ ถังน้ำมัน ถ้าจำไม่ผิดนะ อยู่นี่ปะวะ นี่ไง โอเค เราได้ถังน้ำมันละ พร้อมหนีมากๆ เพื่อนถอยไป เราจะหนีทางเฮลิคอปเตอร์ โอเค เติมน้ำมัน น่าจะหนีได้แล้วมั้ง เฮ้ย ขาดอะไรวะ ฉันไม่สามารถสตาร์ทเฮลิคอปเตอร์ได้เพราะว่าอะไร เราขาดอะไรไปกับฮอ นี่ไง โอ้โห มัน easy อะไรขนาดนี้ ขึ้นฮอหนี สวัสดีเพื่อน ชนมันดิชนมันดิ อ้าว ไปแล้ว ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ Granny Chapter สองนะครับผม ก็เราต้องมาดูแล้วสักหน่อยว่าเวลาเราทำได้ไปเท่าไหร่ เอ่อทำได้ทั้งหมด เก้า นาทีนะครับผม ก็อันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ